ปัญหาภัยแล้งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นในขณะนี้ ซึ่งเป็นปัญหาให้กับชาวบ้านหมู่บ้านแม่กาห้วยเคียน ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ในช่วงนี้ชาวบ้านจึงหันมาดูแลต้นปาล์มและถั่วดาวอินคา โดยจะสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำ สูบมาเก็บไว้ในคลองและใช้ท่อ พี วี ซี ในการสูบน้ำขึ้นมา
เอาเครื่องสูบน้ำไปติดขึ้นมาจากเอาไปใส่สวนปาล์มหมดนะ นี่ป้าก็ลงท่อหมดเลยนี่นะท่อท่อนี่นะ สวนปาล์มทุกต้นจะมี แป๊บน้ำมีท่อน้ำหมดเลยจ้ะ อ๋อเปิ้นจะปล่อยเปิ้นจะปล่อยเป็นช่วงเจ้า ถ้าถ้าเราไปเปิดเปิดก็คือเปิดอย่างสามสี่ชั่วโมง คือมันจึงในในห้วยของเขาเองนะ เจ้าแล้วก็ไปปิดของเปิ้น แต่ส่วนมากเขาจะใจตั้งดอกคำใต้ตั้งบ้านหวายไว้นะลูกน้ำนี่นะ แต่ปีนี้เปิดบ่ให้ทำนาปังหมู่ป้าก็เลย บ่ได้เนี่ยอย่างซักอย่างปีนี้ ยังว่าไผแรงไผแรงนะกะ กูปีได้จะย่านาอยู่ย่านานะที่เตือที่สองเนี่ยเนาะบ้านนี้นะปีนี้บ่ได้เนี่ย ก็บ่ฮู้จะย่าอย่างทดแทนอีกอะก็ บ่ได้ไปรับจ้างอย่างหน้าหน้านี่มาเดือนพฤษภามาหมู่ป้าก็ป้ากันปลูกฟักทองอีกอะ มะขามก็เป็นพืชเสริมเล็กๆน้อยๆมันมาได้นักได้หมื่นสองหมื่นแต่อันน่ะปีนึงนะ เหมาเปิ้น
ที่สุดแล้วชาวบ้านก็จะเป็นคนเปิดปิดน้ำเอง เพราะชาวบ้านจะมีช่วงเวลาในการปล่อยน้ำให้แต่ละหมู่บ้าน